สวัสดีค่ะ วี เจ Natty กลับมาพบกับเพื่อนๆในรายการ Modess Update Trend แล้วค่ะ วันนี้นะคะ Natty จะพาไป Update Trend เกี่ยวกับหนังค่ะ หนังที่ชื่อเรื่องว่า Kung Fu Panda ภาค สอง นั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดใจความสนุกของภาคแรกนะคะ ภาคนี้นะคะ เจ้าหมีแพนด้าโพกำลังจะสั่นคลอนกับการปรากฏตัวของวายร้ายตัวใหม่ ที่มุ่งหวังจะทำลายประเทศจีนและ Kung Fu ให้สิ้นค่ะ เรื่องราวจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนนะคะ วันนี้มีตัวอย่างมาให้ชมกันค่ะ
You guys, did you see that? I just was like, what?
Po, I have received a message
From the universe?
from a messenger.
Oh, yeah, of course.
Our greatest masters are disappearing. I fear this is the work of Lord Shen, who has unleashed a new kind of threat on our world. This could mean the end of Kung Fu.
But I just got Kung Fu.
And now you must save it. Take the five. It is time for the next phase of your journey.
My fist hungers for justice. That was my fist.
We need to get to that tower without being spotted by those wolves.
Huh? Got it. Stealth mode.
I hate this sneaking around.
Hey. Hey. Huh? Oh,
I like it.
How can Kung Fu stop something that stops Kung Fu?
Here we go! Remember, Dragon Warrior, when you follow the noble path, anything is possible.
I'm freaking in.
Beware of the signs!
What signs? Ah! So many signs! Ah!
Ah, my old enemy. Stairs.
ดูตัวอย่าง Kung Fu Panda ภาค สอง กันไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คงไม่อยากที่จะอินจัดหลุดออกมาเป็นหมีแพนด้าจริงๆหรอกใช่ไหมคะ ถ้าไม่อยากโดนล้อเนี่ย วันนี้นัตตี้มีทิปดีๆมาบอกในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
ตาดำคล้ำเป็นหมี Panda คงไม่อยากมีใครโดนล้อให้เสีย self หรอกค่ะ วิธีที่เพื่อนๆสามารถทำได้ก็คือ ก่อนนอนไม่ควรดื่มน้ำหรือของเหลวมากเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้ตัวบวม รวมถึงผิวหนังใต้ตาบวมได้ค่ะ เกิดเหตุฉุกเฉิน เช้าตื่นขึ้นมาตาบวมปูด วิธีแก้ได้เร็วทันใจก็คือ ดื่มชาเขียวร้อนๆ ก็จะช่วยลดตาบวมปูด จากอาการบวมน้ำได้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนซีมากๆค่ะ ขอขอบคุณผ้าอนามัย Modess การปกป้องที่สบายกว่าค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย